ต่อจากตอนที่ 3 เด็กได้เฉลยเกี่ยวกับ 13 รู 13 ข้อ ว่าเป็นอย่างไร และในข้อที่ 10 นั้น พวกเขาจะพยายามใช้อบายมุขต่างๆ และวัตถุต่างๆ เข้ามาควบคุมปกครองทาสตามยุคตามสมัยของพวกเขา ดังนั้นพวกท่านที่ข้าพเจ้าเทียบให้รู้ให้เข้าใจก่อนจะมาเป็นขุนนางใหญ่โตนี้ ใช้วาจาเล่ห์เหลี่ยม เพทุบาย กระทุ้งกระแทก เพื่อแข่งขันกันจะพยายามไล่เหี้ยออกจากรู และเหี้ยไม่ยอมออก เพราะเหี้ยมันอยู่ในรูของมัน มันพอใจในสิ่งที่มันมีอยู่ แต่พวกท่านหลงยศ หลงอำนาจไม่พึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ และโลภมากเห็นแก่ตัว เมื่อเป็นใหญ่แล้วลำพอง ไม่สำรวมเนื้อไม่สำรวมตัว ใช้อำนาจบาตรใหญ่ แอบทำผิดทำชั่วอย่างวันลับๆ พวกท่านจึงต่ำต้อยยิ่งกว่าเหี้ยอยู่ในรูนั้นอีก เพราะเหี้ยขโมยเป็ดไก่ตามหมู่บ้านคน คนต้องรู้ว่าเป็ดไก่หาย ตอนร้องป๊อก ตอนกลางคืน และพาลากเข้าป่าหนีไป ไก่และเหี้ยยังให้สัญญาณบอกว่ามันมากินเป็ดไก่ เป็ดไก่จึงร้องให้คนรู้ว่ามันถูกกัดโกงกินแล้ว 11 ท่านโกงกินประชาชนอย่างเงียบๆลับๆ เหมือนเหี้ย และฮุบไม่ให้เจ้าของบ้าน เมืองหรือว่ามีสิทธิ์รู้เลย และเอาทีละมากๆ หลายๆตัวดุจเป็นเหี้ยที่รูโกงกินประชาชน อย่างลึกลับเงียบหาย สูบโกงกินบ้านเมืองอย่างนิ่มๆยิ่งกว่าเหี้ยหลายเท่า 12 อันโขดหิน 13 รูนี้ เปรียบได้เสมือนร่างของคน เหี้ยที่อยู่ในรู 13 ตัว นั่นก็คือหน้าไหว้หลังหลอกกับประชาชนนั่นเอง เปรียบเสมือนรูอารมณ์ชั้นนอก มีอยู่ 9 รูของท่าน และรูอารมณ์ชั้นใน 4 รูของท่าน ดังนั้น ฉันใช้ให้ท่านไล่เหี้ยออกให้หมดทั้ง 13 รูนี้ ก็คือให้ไล่เหี้ยในตัวท่านเองทั้ง 13 รู รูที่ 1 ตาซ้าย รูที่ 2 ตาขวา รูที่ 3 หูซ้าย รูที่ 4 หูขวา รูที่ 5 จมูก รูที่ 6 รูจมูก รูที่ 7 ปาก รูที่ 8 ทวารเบา รูที่ 9 ทวารหนัก รูที่ 10 คือรูในอารมณ์ นั่นคือในอารมณ์ที่เหลวแหลกที่เกิดขึ้นในหัวใจ ที่สำหรับสูบเลือดตัวเองและสูบลมตัวเอง มันกลายเป็นสูบเลือดสูบลมคนอื่น อารมณ์รูที่ 11 คือ รูในสมองซึ่งมีรูเส้นประสาท เป็นน้ำหล่อเลี้ยงในสมองที่ทำตัวตรงคิดตรง แต่ข้างในมันมีเส้นสมองที่คดงอก็เหมือนตัวท่านที่ทำความดีแบบผักชีโรยหน้า แต่ลับหลังแล้วก็รวมหัวกันทางความคิด โกงกิน กดขี่ข่มเหงคนยากจนทางอ้อม เป็นกลุ่มเป็นทีม หรือเป็นบุคคล รูที่ 12 เป็นอารมณ์ภายในเปรียบเสมือนจิตใจ จิตใต้สำนึกแยกแยะความคิด ความชั่วและความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้มักใหญ่ไฟสูง และใช้รูเดียวกัน ที่เหนือความสำนึกไม่ปลงบ้าง ให้เป็นสิ่งที่จะต้องเสียหายในวันหนึ่ง วันหนึ่งต้องเจ็บและต้องตายในที่สุด หรืออาจจะลัดคิวตาย ยังไม่พ้นแก่หลังความตายจะมีบาปกรรมติดต่อไป สักแค่ไหนความดีที่พระเจ้าจะให้ทำก็ไม่ทำ ทำบาปบอกไม่ถูกอยู่แล้ว แต่ก็มาน่าอุตส่าห์ทำบาปอีกทำให้รูอารมณ์ทั้งหมดเปรอะเปื้อนดูดกินขี้ที่ลงไปในบ่อขี้นั้น อารมณ์เปรอะเปื้อนยิ่งกว่าขี้เสียอีก ดุจหนึ่งเหมือนเด็กเล็กๆขึ้นมาปกครองแต่ละประเทศทั่วโลก รูที่ 13 รูอารมณ์จิตเหนือสำนึกที่สำหรับใช้ในทางบงการให้ฆ่า มนุษย์เป็นล้านเป็นพันได้ ลองสร้างมดสร้างแมลงสักตัวได้ไหม ลองท่านเจอคนบงการและฆ่า ล้างโคตรลูกหลานของท่านจะเอาไหม หรือลูกเมียในครอบครัว อ้างด้วยเหตุจะฆ่าลงคอไหม ดังประชาชนเหมือนครอบครัวของท่านมหาโจรที่มีจิตใจเหี้ยมโหด ยังมีจิตใจศีลธรรมกว่าพวกที่มีเก้าอี้ในสภาและขุนนางบางคนหลายเท่านัก ดังนั้นจิตเหนือสำนึกเปรียบเสมือนเป็นพ่อของทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อใจชั่วร้ายเหมือนผีหาซาตานจะมีอะไรเหลืออยู่อีกต่อไป และจะมีอะไรดีๆอยู่ข้างในเสียอีก ดังนั้นจิตเหนือสำนึกก็จะเปรียบเสมือนศาสนา ดึงเอาพ่อที่มีเมตตาให้มีความเห็นอกเห็นใจให้กับลูกหลานที่รอคอยความเมตตา ส่วนพ่อที่แท้จริง ที่มีจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกอันสูงส่ง ที่มีศรัทธาบงการให้เห็นอกเห็นใจต่อลูกหรือประชาชนไม่ใช้อำนาจฆ่าเพราะพ่อเป็นตัวขยายทำให้ลูกสันดานเสียเมื่อลูกอ้างเหตุผลวอนขอความเมตตาปราณีพ่อคือที่ไม่ตามบทบัญญัติศาสนาก็จะถูกจะสั่งฆ่าลูกหรือประชาชนเหมือนหมูเหมือนหมาข้างถนนจึงเปรียบเสมือนเป็นลูกไก่ตัวเล็กๆส่วนพ่อที่บงการใช้ให้ฆ่าก็เปรียบเสมือนเหี้ยที่กินลูกเป็ดลูกไก่แต่นี่พ่อไม่ใช่สัตว์เหี้ยแต่เป็นมนุษย์ประชาชนก็ไม่ใช่เป็ดไก่ก็คือมนุษย์เช่นกัน เพราะพ่อไม่นำเอาศาสนามานำหน้าการเมืองและเอาการเมืองนำหน้าศาสนาจึงเปรียบเทียบให้เห็นอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าพ่อดีมีศรัทธาเป็นตัวอย่างที่เคร่งครัดอยู่ในบทบัญญัติศาสนาใช้ศาสนาปกครองโลกถ้าลูกชั่วลูกจะได้คิดกลับใจด้วยการอบรมสั่งสอนศาสนาให้กับลูก เกิดศรัทธาขึ้นลูกจะมีความชั่วน้อยมากเพราะมีตัวอย่างที่ดีแต่ถ้าพ่อชั่วร้ายลูกก็จะเป็นคนดีลูกคือประชาชนลูกจะชิงชังพ่อพ่อเปรียบเสมือนเจ้านายเปรียบเสมือนผู้ปกครองลูกน้องที่ดีและประชาชนคือลูกจะไปขัดคอขัดแข้ง ขาพ่อชั่วร้ายไม่ได้ ถึงลูกน้องจะดีก็ต้องทำตามคำสั่งของพ่อที่ชั่วร้ายให้ฆ่าลูกที่ดีคือประชาชน เปรียบเสมือนลูกในไส้นั่นเองดังนั้น เด็กผู้นั้นก็ได้ตอบกับลูกศิษย์เขาว่า ถ้าท่านอยากเป็นผู้สำเร็จให้ท่านทำตัวและปฏิบัติเหมือนครูบาอาจารย์ที่สอนท่านและอย่าคัดค้านครูบาอาจารย์เหล่านี้ผู้มีคุณธรรมศีลธรรมสูงส่งและเพราะท่านครูบางคนมีความรอบรู้เหนือท่านอีกเยอะ ยังมีอีกหลายคนทั่วโลกสนับสนุนให้เขาขึ้นมาปกครองตามบัญญัติของพระเจ้าและวจนะของศาสดาดุจพ่อคือศาสนาปกครองรูอารมณ์เปรียบเสมือนลูกหนึ่งรู13รูคือ ลูกเมียก็เสมือนการเมืองเอามานำศาสนาก็เท่ากับว่ามาเหยียบย่ำจิตวิญญาณที่ให้ระลึกนึกถึงบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็นำเอาบทบัญญัติมาปฏิบัติใช้จนกระทั่งรูอารมณ์13รู นั้นก็ให้แลเยียต่างๆดังที่ฉันกล่าวมานั้น13ข้อท่านจะได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า โดยเปลี่ยนแปลงเอาสัจธรรมมาปกครองกิเลสไม่ใช่เอากิเลสมาปกครองสัจธรรมและให้ปลงตัวสิบ้างปลงใจปลงความคิดปลงชีวิตปลงจิตใจ ใต้สำนึกและเหนือสำนึกจึงจะเรียกว่ามนุษย์แท้เด็กผู้นั้นก็บอก ท่านแหละจะสำเร็จเพราะท่านเปลี่ยนแปลงจากความหนึ่งไกลจากพระเจ้านำเอาศาสนามาปฏิบัติเท่ากับปรับปรุงตัวเองใหม่ให้ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าจนพระองค์รักท่าน พระองค์ก็จะให้ท่านเป็นพวกคนของผู้สำเร็จมีอภินิหาร คือคนรักของพระเจ้า และมีบุญหนักศักดิ์สูงเป็นผู้สำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่เอาผู้สำเร็จซาตานมาลายท่านปฏิบัติทั้ง13ข้อข้างต้นเมื่อเด็กคนนั้นพูดจบก็ตะโกนออกมาว่า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็เดินไปบนน้ำให้ผู้คนเหล่านั้นเห็นและเด็กก็ตะโกนออกมาว่า ด้วยนามของพระเจ้าถ้าพวกท่านปกครองเอาศาสนานำหน้าการเมืองท่านก็เห็นประชาชนมากมายในประเทศนี้ทำได้เหมือนฉัน ถ้าพระเจ้าให้ท่านก็จะต้องเป็นอย่างนี้ด้วยดังนั้นท่านจงเข้าสาบานใหม่เพราะพวกท่านเรียนวิชาเร้นลับไปแล้ว และบำเพ็ญภาวนาขอลูกโทษด้วยและท่านยังตกศาสนาทุกวันทุกคืนเพราะท่านนั้นไม่เอาศาสนานำหน้าการเมืองเอารูอารมณ์ทั้ง13รูมานำหน้าศาสนา จึงเท่ากับท่านประกาศตัวเป็นศาสดาเสียเองจึงเปรียบเสมือนคนยุคนี้มีทั้งด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เรียนไปเรียนมาเอาการเมืองนำหน้าศาสนาก็เหมือนดังหวังผลประโยชน์ส่วนตัวในวันข้างหน้าแล้วเด็กคนนั้นก็เดินข้ามคลองไป จับมือขออภัยให้กับทุกคน และขอพรให้กับทุกคนและตะโกนว่า ฉันรู้ในวาระจิตท่านที่พระเจ้าประทานมาให้ว่าจิตใครที่แน่วแน่มั่นคง ท่านจงว่า ไม่มีศาสนาอื่นใดเว้นแต่ศาสนาของพระเจ้าแล้วเพ่งตัวทำให้สูญและนึกขอต่อพระเจ้าว่า กลับไปที่ไหนจะขอรวมตัวกันพยายามเอาศาสนานำหน้าการเมืองให้ได้ พร้อมเพรียงแล้วท่านจงเดินบนน้ำตามฉันมาด้วยคำนี้ปรากฏว่าคนทั้ง21คนรวมทั้งเด็กด้วยเป็น22คนเดินข้ามน้ำมาได้เพียง17คนเท่านั้นเพราะมีความตั้งใจจริงส่วนอีก5คนเคยได้รับผลประโยชน์ และกลัวเสียประโยชน์จนหมดศักดิ์ศรีในขณะเดินข้ามน้ำมาได้4ก้าว5คนใจแว่น จึงตกไปในน้ำเมื่อขึ้นมาได้ทั้งหมด ขากลับมี 17 คน เดินไปนั้นเดินไปไม่ได้แล้ว เพราะไปคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ แบบทั้งห้าจึงว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งทางเก่า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามได้ในตอนที่ 5 สำหรับวันนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ